สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่สติกเกอร์กับผ้าหมึกของเครื่องพิมพ์บาร์โค้ด TSC-TE สามหนึ่งศูนย์ นะครับนะครับ ตัวเครื่องที่ให้มานะครับ ก็คือจะประกอบด้วย หนึ่ง ตัวแกน แกนใส่สติกเกอร์นะครับ อันนี้เป็นแกนใส่สติกเกอร์นะครับ สอง จะเป็นตัวแกนใส่ตัวแกนเปล่าสำหรับเก็บผ้าหมึกกับตัวแกนใส่ผ้าหมึกนะครับ ซึ่งสองตัวเนี้ยมันเหมือนกันเลยนะครับ ต่อไปอันนี้จะเป็นแกนเปล่า จะทำหน้าที่เก็บผ้าหมึกที่ที่ใช้แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นผ้าหมึกนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวสติกเกอร์ สามจุดสองคูณสองจุดห้า ครับผม ขั้นตอนการใส่ผ้าหมึกกับสติกเกอร์นะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเปิดฝาเครื่องก่อนนะครับ วิธีเปิดฝาเครื่องของตัว TSC-TE สามหนึ่งศูนย์ นะครับ มันจะมีที่ล็อกอยู่ซ้ายขวานะครับ ให้เรากดพร้อมกัน แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นให้เรากดปุ่มสีเขียว ปุ่มล็อกหัวพิมพ์นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ อันดับแรกเราจะใส่แกนเปล่าก่อนนะครับ ก็หยิบตัวแกนนะครับ มันจะมีสองแกนนะ เราจะเลือกแกนแกนใดแกนหนึ่งก็ได้เอาไว้ใส่แกนเปล่านะครับ ใส่เข้าไปครับครับ ลักษณะก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วสังเกตตรงหัวนะครับ ให้หัวเขียวตัวนี้ครับ มันอยู่ทางด้านซ้าย สังเกตตรงช่องนี้ก็ได้นะครับ เวลาใส่ เวลาใส่ให้เราใส่ทางด้านขวาเข้าไปก่อน เพราะว่ามันจะมีสปริงดันอยู่ทางด้านขวานะครับ ใส่ด้านขวาเข้าไป แล้วก็ด้านซ้ายก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนหาล็อกนะครับ ส่วนแกนที่สอง อันนี้ใส่ผ้าหมึกนะครับ เวลาใส่ผ้าหมึกให้เราเปิดออกมานะครับ ให้เราวางผ้าหมึกแบบนี้ วางหงายนะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่แกน ให้แกนเขียวอยู่ด้านซ้ายนะครับ ใส่ด้านซ้ายของม้วนนะฮะ ดันมาขวานะลักษณะก็ประมาณนี้ครับ เวลาใส่นะครับ มันจะมีฝาของมันอยู่นะ ให้เราดันฝาออกนะครับ เสร็จแล้วใส่ด้านขวาเข้าไปก่อน แล้วก็ด้านซ้ายใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนหา หมุนหาตัวที่ล็อกนะครับ นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นให้เราดึงออกมาปกติมันจะมีคราบกาวของมันอยู่แล้วนะครับ เอาตัวนี้ฮะมาทาบแปะกับม้วนข้างบนนะครับ เสร็จแล้วหมุนเก็บ
โอ้ย คุณวิอย่าตามได้ไหม
หมุนจนกว่าแผ่นหมึกสีดำจะโผล่ขึ้นมานะครับ
โอ้ย คุณ
นะครับมา
คุณวิโจมาตาม
โอเค ประมาณนี้นะครับ ครับ
โทรมาถามเสกแน่เลยเพราะมันยังไม่เคยใช้ครับ
ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการใส่สติกเกอร์นะครับ อันดับแรกให้เราเอาตัวแกนนะครับประกอบ ก่อนให้มันอยู่ในลักษณะนี้ เสร็จแล้ววางลงไป ของม้วนสติกเกอร์นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เอาอีกแกนหนึ่งนะครับมาใส่ นะครับ ให้มันอยู่ประมาณนี้ นะครับ หลังจากนั้น ให้เอาแกนสติกเกอร์ ที่เราใส่ในตัวสติกเกอร์แล้วครับ เอามาวาง ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ มันจะมี ล็อกของมันอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้ว เอาแผ่นสติกเกอร์นะครับ ทาบลงไปในพื้นของเครื่องนะครับ แล้วก็ดันออกมา ครับ ให้ตัวที่ล็อกสติกเกอร์ให้มันล็อก กับตัวขอบของสติกเกอร์พอดีนะครับ แล้วก็ดึง ออกมาประมาณสัก สองถึงสาม แถวประมาณนี้ นะครับ หลังจากนั้นก็กดหัวพิมพ์ลง นะครับ แล้วก็ปิดฝา นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ